สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับสวัสดีบ้าวนำครับ
หามาเกาะแหนงหน่อไม้คือเก่าแล้วค่ะมื้อนี้ปลายฤดูหน่อไม้ หาเมื่อไหร่ แต่น้อยก็บ่ได้หาละเพราะว่าอันนี้ก็ มันหมดฤดูกาลเนาะค่ะ นี่ อันนี้เพิ่นก็ยังบ้านได้ขึ้นแค่ว่าเพิ่นว่าหยังก็แหนงเพิ่นขึ้นสูงค่ะพี่น้องเนี่ย พี่น้อง
ดูเนาะ
ได้ไปพร้อมกับฮ้อนไปน้ำพี่น้องคะเนี่ยเห็นบ่ อืมต้มกระเสียบด้วยค่ะอันนี้ก็ต้มเสียบ มันกำลังเป็นแบบเขาเอิญอย่างก็ ตอนอ่อน หน่อไม้ยามนี่สิได้อันคอหลายเด้ ป่านเทียนเนาะไป
อืม
เพื่อจะขึ้นได้ขึ้นกำลังเป็นแหนงค่ะ
เนี่ยกันเนี่ยงานนี่แหละ
เพราะว่าเพิ่นไม่ได้ขึ้นสูงดิ แค่ว่าแหนงตอนเขาเอานอนน่ะมันจะอยู่สูง สอดพ่อบัง
บ่เห็น
เห็นเยอะนี่เพราะว่าก่อนนี้บ่หนา
มาเลย สอง เดี๋ยวก้อยเบิดกันครับอยู่ไหน มาเลย
เคยบัง
นี่ข้างทางไหนนึง
ไม่เห็น
อยู่หมองเดียวกันละนอเดียวกันละเยอะใกล้กัน
โอ้
ก่อนลงมาแล้วไล่เก็บเอาครับ
จะไล่เก็บค่ะ เพิ่นเป็นแหนงคันว่าขึ้นยาวปานนั้นเพิ่นบ่มีนอเด้อพี่น้องเพิ่นสิน้อยๆเอาเก็บเลยเป็น สิบ เกือบฮอดสิบนอกเด้เนาะ ก่อนนึงก่อนนึงพี่น้อง อืม ยายเก็บเอา ถ้าจะไปหอม พูดอะไรครับ มันอ่อนพี่น้องคันว่าขึ้นสูงปานนี้เพิ่นจะบ่มีแน่เพราะว่าเพิ่นจะเป็นลำไม้น้อยๆเนาะบัดเนาะ ขึ้นไปแน่เพิ่นไปเลี้ยงเนาะ
เลี้ยงป่ายเพิ่น
เลี้ยงนออยู่เทิงพุ่นน่ะ
อยู่เทิงๆของงามนอน
เทิงค่อยงาม กรอบไปดิเนี่ย เป็นหนึ่ง
เจอทางหน้ามีเห็ดละโงกนี่ยามซองมือนะ
อืม
ต้นนา
ไปคนหลายแล้วหาหน่อไม้ไปน้ำแล้วก็หาเห็ดไปพร้อมพี่น้องเบิ่งนี่นะมีสองกระตาพอดีนี่
นี่แต่เห็ดยังไม่ได้ดอกโอ้ย
<laughs> เห็ดเดียวเอ้ยจะตัวพี่น้องได้ดอกนึง
ได้ดอกหนึ่งอยู่
อืม
ไปครับ
โอ้ย
มานี่มานี่
เวลาเขาใส่หมุนเหลี่ยมบ่ถึงกับมาเด้ เห็นบ่ ถ้าตรงนี้เทคนิค การเกาะกันนะ จะได้นอกนั้นเนาะกันซ้ำ ง่ายเติบอยู่
อืม งามครับ
งาม
งามอยู่ อืม
ค่ะ
ครับ
โอ้นอนกับกันนอค่ะ
แต่ก่อนนะ
อืมไปเติมกันไปค่ะ หน่อยมาแหนงกำลังงาม
อืม
น้องไม่ไผ่ป้าบอกนี้แหนงซ้ำนอนนอซ้ำแหนง
อืม
อืมนอนจอเดียวกัน แหนงถ้าแหนงงามๆพูดอ่ะ นั่นนั่น
เฮ้ย
ตัวเดียวนี่บอก
อืม
คือพวกนี้จากฉันมาเนี่ย
ไอวี เด้ตอนวีวีอยู่เด้พอเก็บออกมา
แมงอย่างเอา
ยังยังมุตอนวีวีอยู่
เอาเอาเอาแมงคูบอก อย่างบำเพราะมาเกี่ยวนี่ไว้นี่ได้ไหม
อืมเนี่ยงามนี่
โอ้ตาย
ยัง
แน่นกระรอกป่ะ พังใส่กระเป๋าพอดีพอดี อาปุด
ตามเนาะ
ตอนนั้นเขามาเอาตามนอนเนาะ
นี่สีแหนง ที่แหนงงาม
ตามนอน ถ้าแม่เพิ่นโป้งถูกแหนงนี่โหอันนี้เพิ่นเลี้ยงแหนงละนอน เอาใหม่ เออมีพนอขึ้นมาเพิ่มนอหนึ่ง
งอไม่บ่
อืม นี่แหละนอ
โอ้งามเนี่ย เอา หักเลย
ตากับเบิ้งเห็ดนะพี่น้องเพื่อพ่อจากมูกัน เว้ากันดิ
สามนอสี่นอ ไป
ดีนะ
ไปฮ้อนครับ
ตะนอต่างๆง่ายๆค่ะ อืม คุณพี่น้อง อืม อยู่กลางป่ากลางดงค่อยเหลือ
ทางมาซองมาเห็ดมองครับ
อืม ในป่าเห็ดบ่แม่นป่าหน่อไม้เด้พี่น้องเฮาจำได้ว่าหน่อไม้มันขึ้นหม่องละกอสองกอ ก็เลยจำได้ อืม ไปหาต่อพี่น้องก็จะเต็มกระต่ายแล้วค่ะเต็มกระ หอยใส่อีกกันนะพี่น้องมันเต็มกระตาละค่ะ
รักครับเนี่ย
พูดอ่ะมึงดู อืมจะนอนงาม บัดเรื่องเทิงไม่ค่อยเห็นดอกพี่น้องค่ะหาเบิ่งเวลาเอาไปปอกกับอันยังกรอบไปเฮ็ดพูดอ่ะ เนี่ย
งามเหรอ
เป็นน้องใหม่มาแล้ว งามปะ ไปหาต่อเฮา อืม
อืม
มาเลยแล้ว
ฟุ้งไก่แท้
อืม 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 แม่มันขึ้นไปสูงอยู่แล้ว โอ้หาคน นอนอยู่
มาต่ำ
อืม
สอง ก็ลงละ
ไปมาหลาย เมื่อฤดูกาลแล้วก็มันหมด ปีนี้ก่อไผ่บ่เหลือ อืม หอนกันแบบ อืม แต่ว่าหันอ่อนดีดี อ่อนดีแล้วไหม นี่ก็นอเนี่ยค่ะนอไป เออนอสิหมดฤดู หมดละกับปีหน้า คันน้ำโขงสิกะ มากับบ่มี คันอยู่ติดน้ำปังกับบ่มีแล้วเนาะเพิ่น ก่อกระซ่าก็เริ่มหมดละ เพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดสวนน้ำมันบ่เนาะ สวนหน่อไม้ทดแทน อืม ไป
เอางามพี่เห็นปะ ก็เอาเลย
อืม คือไปใหญ่บ่โต นอคือใหญ่อยู่ เป็นจังไดเออยังเหลื่อมอยู่
อืมงามอยู่ ของเราต้องแมง
ตาทึบ ต้านมันทึบสมุนย้อนเครือกระทาก นั่นย้อนเฮียง
อืมนอลุมงาม
โอ้ย
สองนอสวยๆครับ
อืมอืม ค่ะ อืม อืม
อ่อนจังนะ
ย่านพันแมง อืม ไปก่อนนี้เด้อ อืมอืม อืม มีน้อยไงกันเด้อ
พุ่นเพิ่นขึ้นของกลางๆพุ่น
อืม กลางค่อยง่าย เว้ย
นีบนีบ โอ้นอนงาม
นี่ น้อยไงอยู่ตะบับ ผมมาว่าดูถูกอย่างก็ นี่ว่ามันเพิ่นกัน
ขาดแล้ว เท่าอีกหน่อยนึงได้ปะ ค่อยออกมาได้เออ นั่นเป็นซั่น
อืม กัน
อยู่พุ่น
มีหน่อใหญ่อยู่ดิ
ระวังมือ
อืม อ่อนๆอืมเห็ดยังบ่ออกอีหลีตัวนี้เนาะ มาหน่อไม้ก้อนขามือเนี่ย แล้วก็ไปเอาเห็ด เห็ดยังไม่ออกจริงๆเราก็ได้หน่อไม้ก่อน อืมไปค่ะ อืม
อืม
ต้นอ่อนนั่นถึง
ดึงของพุ่นน่ะ
แหนงพี่น้อง มันอ่อนถ้าซ้ำนาเห็ดไปต้มแซ่บได้นะ อืม จะนอนผักได้ค่ะ พี่น้องมัน อืม หาเรียมมันก็ได้บ้าง อืม
งามดิ
อืม อืม
นอนที่นอนงามๆหยวกๆสี
หวานพี่น้อง
ลงมา
อ่อนกับอ่อน
เบิ่งพุ่น นอนต่ำๆอีก
อืม เนื้อพี่น้อง ใช่ไหม อืม
งามนี่เนาะ
ปล่อยผืน
หาเขาแล้วก็ปล่อยคืน แล้วก็ปล่อยครับนี่
อืม อืมอืม
เข้ากลาง จกเอา งามนี่
พวกนี้ ยังไม่มากก็งามงาม
งาม
อืม
พุ่นก่อนนะพุ่น งาม สีเดียวกันปั๊บ ไปละขาละ อืม
อืม
งาม
เดี๋ยวนี้ หมดเอง เพราะว่าผมก็ดีเนาะ
งามอยู่
ที่ว่ายังบ่ตายเนาะ
งามไป แม่นครับ
อืม
มัน
อืมดูพี่น้อง
ก่อนละ
เต็มกระตาแล้ว
เตรียมไม่เรียบ
มีดเขาเขา
เต้ ไอ้น้องใหญ่ๆ
เนี่ยฝนก็ลืมออกมา ขี่ตมด้วยน่ะน้ำท่วม น้ำท่วมรอบนึงนี่ น้อยอยู่กลางเราไป
เอาละ
เหลือนอนอันนี้ด้วย
ไปสองน้องเถอะ
ลืม โอ้ตอนนอนอยู่กลางแล้วเอาละปะ
เอามาแล้ว
อืมบอกเขา แต่สิหมดพลัง เออ หอนไป อืม เฮ็ดให้มันหมดพลังหย่อน
รุ่น รุ่นเบิดพลังหมด
อืม
ทั้งก่อทั้งฮ้อนครับ
เนียน มีดกับพ่อเขา
ได้ห้องเลย ห้องเคียง
ขอเพิ่นได้หมดได้ค่ะเพิ่นยังบ่ทันได้ตันหลาย บ่แม่นหน่อไม้โป่งเลยนะ ตันจิก อืมพันกระตาปะ ถ้ามีเขามันก็จวดจวดเลยล่ะ อืม อืม อืมน้ำกระดอกพี่น้อง บางคนเขาเห็นเสียนผู้ลังเสียนเป็นบอกไปพร้อมนะ
พร้อมพร้อมครับ เอาเดี๋ยวฮ้อนจะบึดกันครับ ไกลละเถอะไกลละ
อืม
เตรียมจนสวดกระตานี่
ได้กระสอบหนึ่ง กระสอบกับกระต้าหนึ่ง เฮ็ดได้ดอกเดียว <laughs> อู้ขี้ตม
จืน
ตกลงขี้ตมคักแน่ อืม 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 พี่น้อง
เตรียมไม่ดี
ดี
สาม
มาเต็ม มาเต็มอยู่นี่ล่ะ
สามสี่ก่อนนะ เดี๋ยวนอนสิงามตันดี
แหนงไหมเด้ แหนงไหม
เดี๋ยวสองเสือสามนอนนะ
อืม มาพี่น้องมา หาหน่อไม้ ก่อนเพิ่นสิหมดฤดูกาลค่ะ อืมเอาหมดเด้อเนี่ยค่ะอ่อนๆโอ้เต็มเต็มเต็มโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้เสีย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  เอานอนตัวไทยแล้วเถอะ เต็ม
ทำไมมันตกบุ้งไปพุ่นบ่นอน
มามีเห็นเก็บมันละ
บ่
แมน เก็บมันไปแล้ว ตัวสุดท้าย
ในที่สุดค่ะคุณน่ะต้นกระตาพี่น้อง
นุ่นครับ นี่ฮ้อนปะ
พอละ
เบิดละ
พอแล้ววันนี้ได้เนื่องกระสอบแล้วค่ะญี่ปุ่นอันนี้กระสิเทิงกระสอบปุ่นนี่นะค่ะที่เต็มกระตาพี่น้องค่ะ
แมนครับ
สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะสาวเสริมกระทายเป็น อี พี ที่สองพาพี่น้องมาลุยปลาน้องใหม่เพื่อว่าสิได้เฮ็ดได้สั่นค่ะ
ได้ดอกหนึ่ง
เพิ่นยังบ่ออกอีกจักซี่หามือค่ะจังได้กะสินหนานี่แท้ๆสาวเสริมว่าเนี่ยเฮ็ดปวกจิกแล้วก็เฮ็ดปวกใหญ่แล้วก็แม่น
เบิดครับ
จบราคาฤดูกาลเฮ็ดในปีนี้รอแตะพุ่นละขึ้นภูเด้อค่ะบัดนี้เฮาจะได้กะฝากเป็นกำลังใจเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
บ้าวสวัสดีครับ
เสียมหักพี่น้องนะคะ